สวัสดีครับวันนี้มีธนบัตรมานำเสนอให้ชมสองฉบับนะครับเป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทในสมัยรัชกาลที่เก้า ธนบัตรที่อยู่ด้านล่างนะครับเป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับ ธนบัตรด้านบนนะครับเป็นธนบัตรผ่านการใช้นะครับ เริ่มจากธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับตรงกลางธนบัตรพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เบื้องขวานะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ธนบัตรฉบับนี้นะครับไม่ผ่านการใช้นะครับราคาประเมินฉบับละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทที่ระลึกนะครับ ด้านล่างนะครับอักษรข้อความ ราชาภิเษกสมรสครบหกสิบปียี่สิบแปดเมษายนสองห้าห้าสาม ส่วนตรงนี้นะครับอักษรข้อความบรมราชาภิเษกครบหกสิบปีห้าพฤษภาคม สองห้าห้าสามนะครับ พลิกมาด้านหน้าธนบัตรนะครับ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า มุมซ้ายด้านบนนะครับเป็นพระครุฑพ่าห์นะครับ ด้านข้างธนบัตรนะครับมีแถบฟอยล์สามมิตินะครับ นะครับเวลาที่ขยับธนบัตรไปมานะครับก็จะสะท้อนแสงนะครับเห็นเป็นสีรุ้งนะครับ ก็เป็นธนบัตรของแท้นะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับสังเกตไม่ยากนะครับ นี่ครับสะท้อนแสงนะครับเป็นธนบัตรของแท้นะครับ ภาพตรงนี้นะครับพระปรมาภิไธยนะครับพปลนะครับ มุมซ้ายด้านล่างนะครับเป็นตัวเลขหนึ่งร้อยไทยมุมขวาด้านบนนะครับเป็นตัวเลขหนึ่งร้อยอาราบิก เป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับรายละเอียดสวยงามคมชัดนะครับ ราคาประเมินนะครับฉบับละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาท ผ่านการใช้นะครับ เป็นธนบัตรที่ลูกค้าเอามาซื้อของนะครับ ตอนที่ได้มาใหม่ๆนะครับธนบัตรก็จะมีรอยพับรอยยับนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับผ่านการทับธนบัตรนะครับ หลังจากที่ทับธนบัตรเสร็จแล้วนะครับธนบัตรก็จะเรียบแบนสวยงามนะครับ ธนบัตรหนึ่งร้อยบาทที่ระลึกนะครับรุ่นนี้นะครับถ้าผ่านการใช้มีรอยพับรอยยับนะครับราคาเท่าหน้าธนบัตรนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับผ่านการแช่น้ำนะครับแช่น้ำประมาณยี่สิบนาทีนะครับเอากระดาษแข็งสองแผ่นมาประกบกันนะครับ เอาสมุดหนังสือนะครับมาทับไว้ด้านบนนะครับ ผ่านไปสามวันนะครับเปิดออกมานะครับธนบัตรเรียบแบนสวยงามนะครับ รอยพับรอยยับไม่มีนะครับ ผ่านการใช้แบบนี้นะครับราคาประเมินฉบับละหนึ่งร้อยห้าบาทนะครับ ส่วนธนบัตรที่มีรอยพับรอยยับนะครับธนบัตรที่ผ่านการใช้นะครับ ธนบัตรที่ยังไม่ได้รีดยังไม่ได้ทับธนบัตรนะครับ ราคาก็จะเท่าธนบัตรนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับผ่านการล้างผ่านการทับนะครับเรียบแบนสวยงามนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับธนบัตรนะครับมีราคาฉบับละหนึ่งร้อยห้าบาทนะครับ ราคาของธนบัตรมีขึ้นมีลงนะครับ ตรงกลางธนบัตรนะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า วันนี้นะครับก็มานำเสนอให้ชมสองฉบับนะครับ เป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทที่ระลึกในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับผ่านการใช้นะครับเป็นธนบัตรที่ลูกค้าเอามาซื้อของนะครับ ส่วนธนบัตรฉบับนี้นะครับไม่ผ่านการใช้นะครับ สีของธนบัตรนะครับเป็นธนบัตรสีแดงนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นลายน้ำรัชกาลที่เก้านะครับ จะต้องนำไปส่องกับหลอดไฟหรือแสงสว่างก็จะเห็นลายน้ำนะครับ ตอนนี้นะครับก็นำธนบัตรมาส่องกับหลอดไฟนะครับก็จะเห็นลายน้ำรัชกาลที่เก้านะครับ ธนบัตรฉบับนี้ไม่ผ่านการใช้นะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับ เป็นธนบัตรผ่านการใช้นะครับ ตอนนี้นะครับนำธนบัตรมาส่องกับหลอดไฟนะครับ ก็จะเห็นลายน้ำรัชกาลที่เก้านะครับมีความสวยงามนะครับ สำหรับวันนี้ก็มานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมขอบพระคุณทุกท่านที่ชมคลิปวิดีโอจนจบนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ